วันนี้เราเริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้านะคะของวงการบันเทิงไทยค่ะกับการจากไปของผู้กำกับชั้นครูบรมครูด้านการแสดงนะคะอย่างหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลที่ได้เสียชีวิตแล้วอย่างสงบในวัย 68 ปีเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงไทยเมื่อบุคคลสำคัญหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลผู้กำกับภาพยนตร์ละครโทรทัศน์ละครเวทีและยังเป็นบรมครูทางด้านการแสดงอันเป็นที่เคารพนับถือและอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยได้ถึงแก่กรรมอายุ 68 ปีเมื่อคืนวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2565 ด้วยโรคมะเร็งปอดหลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวณโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเป็นเวลาเกือบ 2 เดือนค่ะ โดยมีกำหนดการสวดพระอภิธรรมหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลณศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารพิธีรดน้ำศพในวันเสาร์ที่ 17 กันยายนเวลา 15:30 น.และจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมไปจนถึงวันศุกร์ที่ 23 กันยายน 2565 เวลา 19 นาฬิกาค่ะ การจากไปของหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลทำให้คนบันเทิงที่เคารพนับถือหม่อมน้อยเศร้าไม่น้อยนะคะต่างได้ออกมาโพสต์แสดงความเสียใจกันอย่างต่อเนื่อง หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหรือหม่อมน้อยเกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2496 เป็นบุตรชายคนที่2ของหม่อมราชวงศ์ชนานวัฒน์เทวกุลกับนางภักดีเทวกุลณอยุธยามีพี่น้องทั้งหมด 5 คนโดยหม่อมน้อยถือเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ผู้กำกับละครโทรทัศน์และละครเวทีที่มีผลงานโดดเด่นและสร้างชื่อกว่าครึ่งศตวรรษที่หม่อมน้อยสร้างผลงานออกสู่สายตาคนดูทั้งจอเงินและจอแก้วมากมายผลงานกำกับภาพยนตร์มีผลงานเรื่องแรกคือเพลิงพิศวาสปี 2527 ค่ายสหมงคลฟิล์มที่ได้สร้างชื่อให้แก่นกสินใจเปล่งพานิชและยังมีผลงานภาพยนตร์สร้างชื่อต่อมาเรื่อยๆทั้งช่างมันฉันไม่แคร์ฉันผู้ชายนะยะมหัศจรรย์แห่งรักอันดากับฟ้าใสชั่วฟ้าดินสลายอุโมงค์ผาเมืองจันดาราปฐมบท 2555 จันดาราปัจฉิมบทแผลเก่าแม่เบี้ยและผลงานชิ้นสุดท้าย Six Characters มายาพิศวงที่ลงจอฉายวันที่ 15 กันยายน 2565 เป็นวันแรกค่ะ
คือถ้าคนไทยดูแล้วเข้าใจคุณก็จะมีพุทธิปัญญาเกิดขึ้น คุณจะเข้าใจตัวคุณเอง คุณจะเข้าใจคนรอบข้าง คุณจะมีชีวิตที่มีความสุข
ในฐานะที่เราเป็นนักแสดงแล้วเราก็เป็นศิษย์หม่อมด้วยค่ะแต่ว่ามันเป็นตัวแทนของคำสอนที่ดีมากๆที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเราเรียนการแสดงแล้วเรารักศรัทธาในอาชีพการแสดง แล้วเราพยายามจะถ่ายทอดจิตวิญญาณของตัวละครไม่ว่าจะในทุกงานไหนออกไปอะไรเงี้ยเรื่องนี้เหมือนเป็นตัวแทนคำสอนของหม่อมที่จะส่งต่อไปถึงคนดูอะค่ะ
นอกจากนี้ยังมีผลงานกำกับละครโทรทัศน์ ทั้งลูกทาส คนเริงเมือง สี่แผ่นดิน ในฝัน ภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยา รวมทั้งผลงานการกำกับละครเวทีอีกหลายเรื่องค่ะ โดยผลงานระดับคุณภาพที่หม่อมน้อยตั้งใจทำออกมาให้คนดูได้ชม ยังสามารถคว้ารางวัลจากเวทีอันทรงคุณค่ามานับไม่ถ้วน นอกจากหม่อมน้อยจะมีผลงานในวงการบันเทิงไทยที่สร้างชื่อเสียงมาแล้วมากมาย ท่านยังเป็นอาจารย์สอนการกำกับการแสดง และการแสดงในระดับสากล ตามสถาบันการศึกษาต่างๆ จนมีลูกศิษย์มากมายมาจนถึงวันนี้ คุณแดงธัญญาวชิรบรรจง และคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง ในฐานะลูกศิษย์ได้เผยว่าหม่อมน้อยตั้งใจทำงานทุกผลงาน และไม่เคยดูถูกงานและคนดูค่ะ
ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่า 35 ปีตั้งแต่รู้จักหม่อมมา วันแรกเป็นยังไงก็อย่างนั้น ยังตั้งใจทำงานเหมือนเดิม ไม่เคยดูถูกงานแล้วก็ไม่เคยดูถูกคนดูภูมิใจครับภูมิใจที่มีหม่อมเป็นครูบาอาจารย์
ทาง Gossip Star บันเทิงของเราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของหม่อมน้อยมาณที่นี้ด้วยนะคะ